บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำเจลเก็บความเย็นกันจ้า ใช้ได้ทนเย็นได้นานถึง แปด ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมกู๋เล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
ค่ะมาดูส่วนผสมที่เราจะใช้ทำเจลเย็นกันก่อนนะคะ มีไม่เยอะค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่านะคะ อันนี้ตวงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะเป็นแป้งกวนไส้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำสำหรับผสมแป้งค่ะ แล้วก็จะมีเกลือ เกลือที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นเกลือเม็ดใหญ่นะคะ ที่สำหรับเวลาเอาไว้แช่ของอะค่ะ ไม่ใช่เกลือแบบที่เราไว้ปรุงอาหารเนาะ อันนี้จะจะมีลักษณะเม็ดใหญ่ๆนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีสีค่ะ วันนี้ส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะใช้เป็น สีฟ้ากันนะคะ หรือพี่ๆทำเองอยากจะใช้เป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ส่วนถุงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นถุงไนลอนนะคะ ซีลสามด้านนะคะ จะขนาดเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นถุงขนาดไหนนะคะ หรือว่าเอ่อเป็นถุงแวคคัมถุงสูญญากาศแบบเรียบใช้ได้นะคะ ต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ ก็จะละลายแป้งเลยเนาะ อันนี้ก็คือแป้งกวนไส้นะคะ แล้วก็ผสมน้ำรอไว้เลยค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่เกลือได้เลยนะคะ ดูให้เกลือละลายให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็จะหรี่ไฟนะจ๊ะ หรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ เทแป้งลงไปเลยค่ะ แป้งกวนไส้ที่ผสมน้ำไปแล้วเนาะ เวลาก่อนจะเทแป้งก็อย่าลืมคนน้ำแป้งก่อนนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ เทไปด้วยคนไปด้วยนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ระหว่างนี้ค่ะเราสามารถที่จะแต่งสีได้เลยนะคะ แป้งเขาสุกเขาจะมีลักษณะที่ใสขึ้นนะคะ ใครอยากได้สีอ่อนสีเข้มเนาะใส่ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขออีกนิดนึง อ่า สีกำลังสวยเลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่า เอ่อ เวลาคนเนี่ยค่ะจะเห็นเป็นริ้วตะกร้อแล้ว เห็นไหม ก็คือจะมีลักษณะความข้นขึ้นนะคะ แบบนี้โอเคแล้วนะคะ หมูปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายไหมคะ ยกลงจากเตานะคะ แล้วก็คนให้คลายความร้อนนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นริ้วตะกร้อข้นๆ เนื้อเงาสวยๆ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้คลายร้อนก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาตักใส่ถุงนะคะ แพ็คใส่ถุงเสร็จแล้วนะคะ นำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวแข็งค่ะ เราสามารถที่จะเอาไปใช้นะคะ รักษาอุณหภูมิเก็บความเย็นได้นะคะ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเอ่อ กล่องที่เราใส่ลงไปด้วยเนอะ เช่น สมมติว่าถ้ากล่องใหญ่มากค่ะ แล้วพี่ๆใส่เจลเย็นไปแค่สองถุงเนี่ยค่ะ แป๊บเดียวเขาก็คือหายเย็นแล้วนะคะ ดังนั้นปริมาณการใช้กับขนาดของกล่องก็ต้องสัมพันธ์กันด้วยนะคะ ใช้เสร็จแล้วพอเขาเอ่อหายเย็นแล้วค่ะ เราสามารถที่จะนำกลับมาแช่ช่องฟรีซนะคะ ให้เขาแข็งเหมือนเดิม แล้วเราก็เวียนใช้ไปได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าถุงจะแตกเลยค่ะ พอคลายร้อนแล้วนะคะ เราก็มาเทบรรจุใส่ถุงได้เลยจ้าจะทำถุงเล็กถุงใหญ่ขนาดกี่กรัมก็แบ่งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปซีลปิดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้หมูใช้ถุงขนาดใหญ่นะคะ ก็จะได้หนึ่งถุงนะคะ หนึ่งถุงเนี่ยคือหนักประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ถ้าใครอยากได้ถุงเล็กก็ไปแบ่งเอาได้นะคะ เอาตามที่เราต้องการใช้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ซีลปิดปากถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เจลเย็นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหมูก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ แช่ช่องฟรีซค่ะ ให้เขาแข็งก่อนจ้า หลังจากแช่แข็งมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ จะแข็งโป๊กประมาณแบบนี้เลยนะคะ เราก็สามารถเอาไปใส่ในกล่องโฟมนะคะ เวลาใช้เดินทางหรือว่า เอ่อ เวลาที่แพ็คของจะเอาออกไปขายอะไรประมาณนี้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำแข็งด้วยนะคะ น้ำแข็งหนึ่งก็คือละลายอาจจะทำให้น้ำเข้าไปในของของเราก็ได้นะคะ แล้วก็สอง น้ำแข็งก็คือใช้แล้วหมดไปนะคะ แต่ถ้าเราทำเจลเย็นแบบนี้ค่ะ ใช้แล้วเราก็สามารถนำกลับมา reuse โดยการแช่ฟรีซแล้วก็วนกลับมาใช้ใหม่ได้ จนกว่าถุงจะขาดเลยล่ะค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้หมูฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ